โอ้ย
โอ้มีปล่อยใย
เลื่อน ตอนนี้ก็คือคลิปรีวิว McDonald EP 2 ครับ เราจะมารีวิวต่อจากสไปเดอร์แมน2ตัวนี้แล้วก็รถอีก1คันครับ
ครับเอาตัวไหนดีลูก
ตัวต่อไป ก็คือตัวนี้ครับนี่ป้าหน่อยนะบอก
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นเหมือนหมูสไปเดอร์แมน
อ๋อ แม่เคยดูแม่เคยดู ตอนนี้เราก็อยู่ที่ของเล่นชิ้นที่4ก็คือเป็นสไปเดอร์แมนนะเป็นของเล่นจากแมคโดนัลด์
อ้าวมีสติกเกอร์ 2อันอีกแล้วด้วยเหมือนกัน เป็นหมู2 แบบ
เลือกเลย เป็นหมูเป็นหมู
หมูให้เป็นตาแบบนี้
ได้เลยเอาเริ่ม
เริ่มต้นต้น
อ๋อมันขับรถขับรถขับรถ
ต้นต้น
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
เริ่มเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว
เป็นหมูสไปเดอร์แมน เป็นหมูแมงมุม
แสดงว่าหมูตัวนี้ตั้งแต่แรกต้องเป็นหมูธรรมดาแต่ว่าโดนแมงมุมกัดก็เลยเป็นหมูสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
นี่ต่อไปแล้วหรือยัง
ค่อยๆทำให้สวยๆเลย มันดูเหมือนหมูปีศาจเลยอะ
นี่ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับ
ไหน
นี่เป็นหมู
ว้าวแล้วมาเล่นยังไงตัวนี้เล่นยังไงแม่สงสัยเขาให้อะไร
สไป มันจะมีใบพัดแบบนี้ครับ
อ๋อมีใบพัด
ให้วางลงไป
วางลงไป
แล้วก็หมุน เสร็จแล้วก็
อ่ะฮะ
กดตรงปุ่ม
อือฮึ
เป็นลูกข่าง
ให้มันเป็นลูกข่างเป็นลูกข่าง อันนี้คืออะไรครับ
เป็น รถ
Netflix เหมือนกันไหม
โอ้สติกเกอร์ Netflix เหมือนกัน
อันนี้ก็รอพี่ติดสติกเกอร์ก่อน
ไม่มีสไปเดอร์แมน สติกเกอร์ Netflix ติดที่เดิมติดล่างรถ
อือฮึ
เสร็จแล้วครับนี่มันมีที่เก็บวิธีการเล่นก็คือกดดันรถลงไปครับ
เล่น
อันนี้ก็
แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้ครับ
อ่ะฮะ
นี่
แล้วไงต่อ
แล้วมันก็จะเด้งขึ้น
ดี
โห
มา
อันนี้
แม่ก็นึกว่ามันจะมีอะไร <laughs> โอเคกดแล้วเด้งกดแล้วเด้งโอเคอ่ะแล้วพี่ปอเป็นตัวอะไร
ไม่ก็นึกว่าจะมีอะไร
อันนั้นคืออะไร ไหนขอดูหน่อย
เป็นเหมือนกับหนูที่มีขนที่หลังเยอะๆและหางก็สีส้ม แล้วก็เป็นหนูผสมกับม้ายูนิคอร์น
เป็นตุ๊กตาของอาโปอาโปรักไหม หอมดิ อุ้ยรักมาก
<laughs> ตาขึ้นกอดเลย
อ่าฮะ
มา
โอ้หอมด้วย
มา
รักมากมันน่ารักใช่ไหม
มา จุ๊บเลย
รักมากรักมากอ่ะให้ตัวนั้นให้อ่ะพี่ไอตัวสุดท้ายคืออะไรคะ
มา นี่ตัวสุดท้ายก็เป็นอยู่ในเซตสไปเดอร์แมนเหมือนกันครับ
ฉีกได้ไหมครับ อู้
นี่ครับก็เสร็จแล้วครับ มันมีให้ที่ยิงมาให้ครับ
อ่ะมาเล่นยังไงครับ
มีมาให้3อัน
อือหือ
นี่เป็นรูปแบบนี้ครับ อีกด้านนึงก็เป็นแบบนี้
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะมาเล่นยังไงลูก
เป็นรูปแบบนี้ด้วย เอาไปใส่แบบตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะดังก๊อก ถ้ามันดังก๊อกแสดงว่ามันเข้าไปสุดแล้ว
อือหือแล้วยังไงต่อ
แล้วก็กดตรงด้านหลังนี้
อ่าฮะ
กด ยิง
ว้าว
เอาไปแจกบ้างไปแจกบ้าง
อ่ะอาโปลองอาโปลองอาโปลอง เก่งมาก เสร็จแล้วยิง เยี่ยมโอเค อันไหนพี่ไอลองเอา
อยากไป
ของเล่นแมคโดนัลด์ที่เราได้มาเรียงดูซิว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งหมด7 ตัวโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากดู
มี7 ตัว ที่
EP
อยากดู
1
คลิปแรกก็ไปดู EP 1ได้นะครับ คลิปหน้า ไอจะรีวิวอะไรเราดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย